สวัสดีครับ ผมนายณัฐดนัยคำนวณครับ ชื่อเล่นเนมครับ เรียนสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 คณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนห้องสอนศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ครับผมนายกิติชัยใจวงศ์ชื่อเล่นเค เรียนสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเซลเซฟแม่ละมาดจังหวัดตากครับ
ดิฉันนางสาวยอดข้าวกวินวนาลัยชื่อเล่นข้าวสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารชั้นปีที่ 4 คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีจังหวัดลำปางค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยดา ภักดีไพร ชื่อเล่นอา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ชั้นปีที่ 4 คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแม่ละน้อยดรุณศิก จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
รางวัลเหรียญเงิน การประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา จากมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ Thailand Research Expo ปี 2563 ค่ะ
ครับสำหรับผลงานของเรานะครับ คือ นวัตกรรมเครื่องบ่มข้าวและนึ่งข้าวกึ่งอัตโนมัติสำหรับผลิตข้าวแตนลำปางครับ
การพัฒนาผลงานชิ้นนี้นะคะ ได้รับโอกาสจากอาจารย์ทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ นอกจากกิจกรรมในชั้นเรียนแล้วนะคะ ดิฉันยังได้เข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น ศึกษาดูงานในสถานประกอบการ ในโรงงาน และร่วมกิจกรรมตรวจสอบคุณภาพสถานประกอบการด้านอาหาร กับสาธารณสุขจังหวัดลำปางค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมอื่น ๆ ที่ผมมีส่วนร่วมนะครับ เช่น กิจกรรมการปลูกข้าวอินทรีย์ กิจกรรมการทำขวัญข้าว คลินิกดินเคลื่อนที่ และยังมีการบริการวิชาการสร้างอาชีพแก่ชุมชน และเกษตรกรครับ ครับ เพราะว่าอยากสานต่อธุรกิจจากทางบ้านครับ และสาขายังเปิดกว้างในด้านอาชีพที่หลากหลายครับ
ที่เลือกมาเรียนสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะ เนื่องจากเป็นสาขาที่ตอบโจทย์ในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพชัดเจนมากที่สุดค่ะ และทางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ มีการเปิดการศึกษาที่หลากหลายค่ะ ดิฉันจึงมีความเชื่อมั่น จึงเลือกมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
กลับมาเจอกันกับ LPRU Idol ได้ใหม่ทุกวันจันทร์วันเริ่มสัปดาห์ที่ Facebook Fanpage LampangRajabhatUniversity นะคะ